ถ้าในความคิดหนูนะ ที่เยอรมันเนี่ยแบบมาง่ายที่สุดเลย เพราะว่าแบบ
มาออแพร์เอาเงินมา 3,000 3,000 ยูโร
เอาเงินมาแค่ 3,000 บาท <laughs> จริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Mylee Smiley นะคะ มาพบกับน้องเจค่ะ เรามีแขกรับเชิญ น้องที่อยู่ที่นี่นะคะ
เขิน
ก็คือมาเป็นออแพร์ที่เยอรมันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันแนะนำตัวเองไหมคะ
ค่ะ สวัส สวัสดีค่ะ ชื่อเจค่ะ แม่เหล็กก็ไม่กล้ามองกล้องเขินค่ะ
ชื่อเจ อายุเท่าไหร่
อายุ23มาเป็นออแพร์ที่นี่ได้ เดือนนี้เดือนที่10
เดือนที่10ไมลี่อย่า
นานมาก
เลย10 เดือนแล้ว
นั่นแหละเงินแสนกำลังจะมา กว่าจะได้เงินแสนมีอุปสรรคคือในการทำงานการลงทุนต้องมี
เออใช่ใช่กว่าจะได้
กว่าจะได้เงินมาลำบาก
ลำบากยากเย็นมาก
อืม
กับเด็กเนี่ยเด็กไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะทุกคน
อันนี้อัดแล้วเหรอ
อัดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปตัดไม่เป็นไร
โอ้ยเขินจังเลยค่ะ กินมะม่วงรอดีกว่า
เออ ใช่นี่เป็นคนจังหวัดอะไรแนะนำตัวเองก่อน
เป็นคนพัทลุงค่ะ แต่ว่าแบบไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็แบบเจอโครงการนี้เพราะว่าเพื่อนแนะนำมา แล้วก็ทำเขียนโปรไฟล์ประมาณสัก ไม่ถึงเดือนแล้ว host ก็ทักมาหา แล้วก็แบบคุยกันประมาณ6 เดือนแล้วก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นี่คุย
ก็คือเพื่อนแนะนำว่าเออถ้าอยากมาอยู่เมืองนอกให้มาเป็นออแพร์
อือ ใช่
อ๋อแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลยังไงเว็บไซต์
YouTube
อ๋อเข้าไปหา YouTube อ๋อแต่ว่ามันมีเว็บไซต์ไม่ใช่เหรอเว็บไซต์ออแพร์
ใช่ค่ะ แบบตอนแรกต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือแบบ YouTube แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตก็แบบพิมพ์ไปว่าออแพร์เยอรมัน
อ๋อออแพร์เยอรมันก็คือไปหาใน Google ได้เลยออแพร์เยอรมันมันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาใช่ไหมอ๋อขึ้นรายละเอียดมาว่าต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แบบเออก็ เออเขียนโปรไฟล์แล้วก็มีใบสอบเยอรมัน
ก็ต้องมี
แล้วก็
A1 RI ก็ใช่ไหมความรู้พื้นฐาน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
RI
แล้วก็หา host
ก็คือในเว็บไซต์นั้นก็คือให้เราอ่ะไปสมัครใช่ไหมแล้วก็ให้ไปสร้างโปรไฟล์ของเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
อืม
host คือคนที่ต้องการหาพี่เลี้ยงเด็กก็คือ au pair ก็คือพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยเขาก็จะมาสร้างโปรไฟล์ของเขา
ใช่ค่ะ
อ๋อในเว็บไซต์แล้วเขาก็จะมามองหาจากประวัติที่เรา present
อืม
อ๋อ
เหมือนอ่านกันแล้วก็แบบส่งเขาก็จะส่งข้อความมาอะไรเงี้ยแล้วแบบนัด interview กันว่าแบบคนนี้คุยกันโอเคไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็แบบดูคุยกันแบบนี้ว่าแบบโอเคไหมถูกโฉลกไหมถ้าแบบโอเคก็แบบตกลง
อื ม
match กัน
อืมก็ตกลง match กันกับ host
ใช่
เพราะว่าน้องเจนี่คือ host เขาเป็นเพื่อนบ้านของเพื่อนของสามีไก่ ก็คือ
อืม
รู้จักกันยังไงวะ
รู้จักกันตอนนั้นเพราะว่า host ไปเที่ยวที่กรีกแล้วนี่อยู่คนเดียวแล้วเขาก็เลยบอกว่า คนข้างบ้านคนหน้าบ้านเขาบอกว่าเขามีเพื่อนเป็นได้แฟนเป็นคนไทยอยากจะพามารู้จัก
เออใช่ใช่ใช่แต่
ก็ได้รู้จักกัน
host ของเจนี่แบบว่าพูดภาษาไทยแบบว่าโอ้ดิฉันอึ้งค่ะ
เก่งมาก
พูดไทยเก่งมากเป็นฝรั่งที่พูดไทยเก่งมากบอกว่ามาทักสวัสดีค่ะเออชื่อพี่ชื่ออะไรคะเออโฮเจมันเรียกพี่พี่ชื่ออะไรคะ <laughs> ตกใจเออตกใจเลยตกใจเลยอะไรวะฝรั่ง
ตกใจ อืม
แหมเร่งไทยชัดว่าดิฉันลาวอะไรแบบนั้นนะ
ใช่เขาพูดไทยชัดมาก
เออเพราะว่าเขาไปอยู่เมืองไทย5 ปีใช่ไหมอยู่เมืองไทย5
ใช่ค่ะ
ปีไมลี่มาม่าบอกไมลี่แล้วนะ ไหนไมลี่ต้องมาตรงนี้มาตรงนี้ถึงจะเห็นในกล้องไมลี่อ่ะ
แมรี่มาเร็ว
เออ
มาอยู่เพื่อนพี่เจพี่เจเขินนี่ไม่รู้จะมองกันไหนดี <laughs> อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญอันนี้เป็นแบบ
ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญทำไปเพ้อเพ้อ
อืม
<laughs> เผื่อมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครั้งแรกค่ะครั้งแรกที่การแบบทำคลิป
เออก็คือใครที่แบบว่าแต่ว่ามันมีจำกัดอายุใช่ไหมออแพร์เนี่ย
อ่าใช่ค่ะตั้งแต่18จนถึง27
อ๋อ
แต่ว่าแบบทำที่เยอรมันได้แค่ปีเดียว
อืม
ตอนที่ประเทศอื่นก็น่าจะได้2 ปีถ้าในความคิดหนูนะที่เยอรมันเนี่ยแบบมาง่ายที่สุดเลยเพราะว่าแบบแค่มีใบสอบแล้วก็หา
อืม
host แล้วก็แบบ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะแค่แบบ
แล้วตอนไปขอวีซ่าใช้เอกสารอะไร
ประวัติ host พาสปอร์ตแล้วก็ใบสอบภาษา
แล้วต้องมีสัญญาจ้างด้วยไหม
อืมใช่แค่นั้นแหละปกติแบบในเว็บออแพรเขาจะเขียนไว้ว่าเราต้องเอาอะไรบ้าง
เออ อืมไปยื่นอ๋อเอาอะไรบ้างไปยื่นที่ขอวีซ่ามาที่นี่นะ
ใช่ ใช่ อืม
อืมแต่ว่าน้องเจนี่เก่งมากเลยนะคะทุกคนน้องเจไม่ไปเรียน RI ค่ะเขาเรียนด้วยตัวเองแล้วไปสอบผ่านค่ะไม่ต้องไปเสียเงินเป็นหมื่นนะคะ
กว่าจะ กว่าจะสอบผ่านค่ะทุกคน
เออนี่
อืม
เก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่ยังไม่มีสักอัน
อืม
<laughs> พี่ยังไม่มีสักอันเลย
แต่ว่าถ้าตั้งใจเรียน สอบครั้งเดียวก็ผ่านเพราะมันง่ายชาติตั้งใจไม่เหมือนหนูอืม
จริงเหรอ มันง่ายจริงเหรอ
มันง่ายนะถ้าเราตั้งใจ
เหรออืม
อืม
เดี๋ยวก็รู้ว่าง่ายหรือเปล่าเพราะว่าวันที่23นี้ไก่ก็มีทดสอบนะ <laughs> ทดสอบภาษา
เออ แต่ว่าพี่มาอยู่ที่นี่นานแล้วพี่น่าจะคุ้น
ทดสอบภาษา คุ้นแต่ว่าฟังบางทีไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าคุยกันรู้เรื่องนะเมื่อวานเจอเพื่อนบ้านกันที่อยู่ข้างบนอ่ะเออแล้วก็เขาเดินลงมาแล้วก็เขาเดินไปป้ายรถเมล์แล้วพี่จะเดินไปรับไมลี่ที่โรงเรียนก็เดินคุยกันไป
อืม อืม
ก็คุยกันรู้เรื่อง <laughs> เออรู้เรื่องว่าแบบว่าผิดไวยากรณ์ก็ช่างมันเขาเข้าใจอะไรเงี้ย
ใช่แต่มันไปเอง เอเซนเอเซนเอเซน
เออเราไม่เรา
ไม่ไม่เขาไม่ใหม่กับเรา
ใช่ใช่เขาไม่สนใจไวยากรณ์แล้วก็กระทั่งว่าเออไปอ้วนเราเป็นคือมั่งเออไปเมืองไทยมา2
อืม อืม
เดือนเออก็บอกเออเมืองไทยโอเคแล้วนั้นกลับมาถึงที่นี่ก็เจอหิมะเลยแล้วนั้น
เออเจ
เออ
นี่มาออกแพนหรือเอาเบียร์มาเคส3,000
นี่ก็มาออแพนเอาเงินมา3,000
เอาเงินมาแค่
3,000 ยูโร
3,000 บาทค่ะ <laughs> จริงนะเพราะว่าค่า ticket เครื่องบิน
3,000 บาท
host ซื้อให้แล้วก็ค่าทำวีซ่าแค่2,800แล้วก็ค่าสอบภาษา3,000
โอ้
ไม่ถึงหมื่น
เออนี่ค่าใช้จ่าย
เอ้ยหมื่นหมื่น
หมื่น
ไม่ถึงหมื่นหนูจ่ายไม่ถึงหมื่นสามพัน
เออเดี๋ยวเนี่ย
ประมาณ6-7 พันเพราะว่าแบบโฮสจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้
อืม
แล้วเอาเงินมานี่แค่3,000
3,000 บาทไม่น่าเชื่อ 3,000 บาทมาถึงเยอรมันกันทุกคน
สามพันบาท 3,000 บาทค่ะ
<laughs> เดี๋ยวโอ้เด็กก็กวนเดี๋ยวไปเอานมให้เด็กก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่
มีเงิน80 ยูโรมาอยู่ที่เยอรมัน1 ปี ว้ามะม่วง เนี่ยค่ะมะม่วง อืม
เด็กก็ควร
อันนี้กินน้อยจังเลยอ่ะ
กินเลย ไม่รีบมาเอานมมา
เอา
ก็คือในสัญญาจ้างใช่ไหมเขาจะระบุว่า
อืม ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
หนูกินนะ
กินเลยแล้วก็ค่าจ้างเท่าไหร่ของ
ค่าจ้าง สองเป็นแบบพื้นฐานก็คือ280ยูแต่ว่ามีค่า ตั๋วรายเดือนแล้วก็ค่าเรียนภาษาแต่ว่ากินฟรีอยู่ฟรี
อืม อืมก็คือกินฟรีอยู่ฟรีบ้านของเขาบ้าน host
อืม ใช่
ที่มาพักมาเลี้ยงเด็ก
ใช่ทำงานวันละ6
อืม
ชั่วโมง
ทำงานวันละ6 ชั่วโมง
อืมแต่ว่าหัวให้เอ็กต้าให้เงินเพิ่ม
อืม อ๋อให้ก็
อืม
ตกเงินเดือนเท่าไหร่
ไม่เท่ากัน
อ๋อไม่เท่ากัน
อืม
<laughs> แต่ว่าแต่ละบ้าน
เคยได้เยอะสุด400
เออแต่ว่าแต่ละบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคือเจนน้องเจนเนี่ยโชคดีว่าได้ไปเจอ host ใจดีอะไรเงี้ย
ใช่
มาม่าอยากพีพี
แต่บาง เอามาอีกแล้วจะเข้าห้องน้ำโอ้ยตายแล้ว
กินมะม่วงรอนะคะ
เออกินเลยอยากพูดอะไรพูดเลย
อืมอร่อยมากค่ะทุกคน หนูกินแบบเดียวไม่ได้เลย
อ๋อไม่เล่นเหรอ
อืม
ไม่เล่นไม่ซื้อ กินเลย
ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไปกินเร็ว
กินกันไปคุยกันไปค่ะทุกคน
นี่ตักน้ำปลากินมาแล้ว
มาม่าทำยังไง
อะไรอีกอะลูก
อยากดูเอลซ่าอีก
อืม
มันจบแล้วค่ะ
อืม แต่ว่าน้องเจนก็มีเพื่อนที่แบบมาถึงต้องเปลี่ยน host ก็มีนะ
ใช่ค่ะ แบบคิดว่าจะเข้ากันได้แต่ว่าก็ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่เพราะบางทีอ่ะมันก็แล้วแต่นะมา
อืมแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงอืมแล้วแต่ดวง แต่ว่าถ้าเราแบบว่าไม่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายเหรอหรือว่าถ้าเราร้องขอก็ได้เหรอฝ่ายเดียว
อืม ทั้งคู่
อ๋อทั้งคู่
ใช่
อืม
แต่ว่า ก็แบบเขาก็มีเวลากำหนดให้เราอยู่บ้านเขาภายใน2 อาทิตย์ที่จะแบบหาบ้านใหม่
อ๋อ
อืมถ้าไม่งั้นเขาก็โดนตำรวจ ถ้าก็แบบหยิกเราออกไปเลย
ก็ อ๋อก็คือออแพร์เนี่ยจะมีปัญหาคือตัวเรา
เขา โฮดก็จะมีปัญหากันเพราะเรามีสัญญาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อในกรณีที่มีปัญหาคือเหมือนแบบว่าจะเปลี่ยน host ก็คือให้ระยะเวลา2 อาทิตย์ในการหา
อืมในการหา host อยู่
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ยังไม่ถึงแบบหา
อืม
host ก่อนแล้วก็ค่อยบอกยกเลิกสัญญา
อ๋อ
อืม
เออมันก็แล้วแต่ดวงนะเพราะว่ามันมาอยู่ที่เนี่ยมันไกลอ่ะมันไม่ใช่บ้านเราอะค่ะทุกคน
ใช่มันมีข้อดีและข้อเสียค่ะข้อดีก็คือแบบเรามาอยู่ที่นี่เราแบบ
อืม
ฟรี ฟรีค่าที่พักแล้วก็แบบไม่ต้องมีเงินเยอะก็แบบอยู่ได้แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าในความคิดของหนูก็คือเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เพราะเราต้องอยู่บ้านนายจ้างต้องคิดอย่างนี้
อืมเราไม่เป็นตัวของตัวเองถึงเราจะมี
อยู่บ้านนายจ้าง
เหมือนเราต้อง standby รอตลอดเวลาไม่รู้ว่าแบบ เหมือน เหมือนเขาให้เราทำงานวันละ6 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่าบางทีแบบ
อืม
เขาแบบช่วยขอช่วยนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ว่าถ้าเราแบบเราก็ช่วยได้แหละแต่ว่า
อืม
หนูบอกไม่ถูก
คือถ้าเราปฏิเสธไปก็ น่าเกลียด <laughs> ว่างี้
มันปฏิเสธเขาก็แบบโอเคที่เราปฏิเสธแต่ว่าเราจะรู้สึกไม่ดีเอง
อ๋อเราคนไทยเรารู้สึกเกรงใจไงเกรงใจแต่ฝรั่งอ่ะเขาไม่รู้จักคำนี้นะคะทุกคนเกรงใจคืออะไรฝรั่งไม่รู้เรื่อง
อืมอืมอืม อืม
เขารู้จักแค่ ja or nein อะ
ไหนอืมอื ม
ja or nein คือ yes or no
อืม
เออคุณทำได้หรือทำไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
ทำไม่ได้ก็เออโอเค
เออทำไม่ได้เขาก็ถ้าอยู่นอกเหนือสัญญา
อืม
เวลาทำงานอะเขาก็ว่าอะไรเราไม่ได้นะ
ใช่
แต่เราจะรู้สึก
เกรงใจ
เออเกรงใจ
ใช่
เออเข้าใจอันนี้เข้าใจ
อืมแต่ก็แบบก็ดีก็ดีมาออแพร์ก็ดีเป็นใบเบิกทาง
เออเป็นใบเบิกทางให้เราแบบว่า
สำหรับคนที่แบบไม่อยากแต่งงานแล้วก็ไม่มีงบเยอะ
อืมใช่ใช่มันก็เหมือนกับว่าเราได้เห็นโลกกว้าง
เนาะ ใช่
ใช่แล้วเรียนรู้โลกกว้างแล้วก็เรียนรู้ภาษา อืม
อืม
แล้วก็มีลู่ทางในการแบบว่าเรียน
อยู่ต่อ
แล้วก็หางานทำอะไร หรือเปลี่ยนวีซ่าอะไรเงี้ยซึ่งน้องเจก็กำลังจะเปลี่ยนวีซ่าเพราะว่าครบกำหนดแล้วหนึ่งปี
ใช่ค่ะ เร็วมาก
หนึ่งปีไวนะไวนะ
อืมไม่เหลือจากอะไรเหมือนกัน
โอ้ ใช่เหมือนผีเพิ่งเคยเห็นเออเจเลยอะไรแบบนั้นเลยเออ
อืมอืมอืมเริ่มมา
อืม ไวมากเวลาเดินไวมากเขาจะครบวีซ่าแล้วครบปีหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรนะวีซ่าอะไรนะ
ใช่ FSJ ก็คือเป็นวีซ่าอาสา
FHJ ก็คือเหมือนอาสาสมัครทำงานเพื่อการกุศลประมาณนั้นไหม
อืม ใช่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 
เออทำงานเพื่อการกุศล
ถ้าเป็นคนเยอรมันก็คือแบบว่าหยุดก่อนหนึ่งปีหนึ่งปีทำอาสาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเรียนอันไหนต่อ
อ๋อ
อืมไม่แบบว่าห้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 าทางของตัวเอง
หาอะไรที่มัน หาอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองใช่ไหมเนี่ยอืมอืม
อืมนั่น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  ได้เงินก็ได้เงินเงินก็แบบ500
ต่อเดือนเหรอ
มันแต่ว่า
อืม
มาม่าอันนี้มันเปิดยังไง
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
คือโด
ฮะ
ดินน้ำมันนะ
อ๋อ
อย่ากินนะ
อืม ดม
<laughs> ดมดม
อืม
เออก็ดีก็ได้เงินก็400-500ก็เท่ากับเกือบเท่า minijob แล้วนะแต่ว่า minijob อ่ะเขาจะกี่ทำงานกี่ชั่วโมงเองต่อเดือนแต่นี่
อืม อ่า เอ้ยแต่ว่าทำ FJ ก็แบบทำงานที่สองได้แต่ว่าเขากำหนดว่าให้เราทำอาทิตย์ละ8
อืม
ชั่วโมงมั้ง
อาทิตย์ละ8 ชั่วโมงอืมอืม
อืม คิดว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาทิตย์ละกี่ชั่วโมง
อืมแล้วน้องเจก็ติดใจหนุ่มเยอรมันแล้ว <laughs> น้องเจจะไม่กลับแล้วไทยแลนด์
อย่าพูดเรื่องนั้นได้ไหมคะ
น้องเจจะอยู่ต่อ <laughs> น้องเจจะอยู่ต่อแล้วค่ะทุกคน
เราจะไปหาผู้ชายใหม่ค่ะ
เออโดนผู้ชายเทมา เออโดนผู้ชายเทก็เซมาทางนี้นะซบไหลป้าอยู่ <laughs> ป้า
โอ้ย
ป้าเลี้ยงด้วย
เลี้ยงมะม่วงค่ะยอมใจ
มะม่วงเบา <laughs> เปรี้ยวปี๊ด
อืม
เออ โอ้ย ไม่ต้องกลัวค่ะผู้ชายเยอะแยะหาใหม่
อืม เนาะ
เออหาใหม่
ไม่อยากกินนม
กินนมเหรอกินเปรี้ยวที่มากินนมเนี่ยนะ
อืม กี่มา
ไม่รู้แต่พี่ไม่รับประกันนะ
ไม่เอาดีวะกินน้ำดีวะ อืม หกหักจาก ไม่ค่ะเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะนอกเหนือหัวข้อ
ค่ะ topic ของเราก็คือการมาเป็นออแพร์
ใช่แต่ออแพร์ก็คือเลี้ยงเด็กอ่ะเลี้ยงลูกเขาอะไรเงี้ยซึ่งบ้านโฮสเขามีลูกสองคนลูกสาวสองคนอืม
สองคน เด็กน่ารักมากมาก
อืมน้องก็น่ารัก
ใช่น่ารักมากเลี้ยงง่ายมากแค่แบบเล่นแค่นั้นเอง
อืม เออ
แต่ว่าก็แบบเรียนเสร็จก็ไปเรียนต่อ
ใช่ก็ไปเรียนRI
RI ปุ้งสวย
เออ RI ฟุ้งสวายเออซึ่งของแกนต้องเริ่ม RI ใหม่
อืม
RI ใหม่คิดว่านะต้องเริ่ม RI ใหม่ เออ ยังตื่นเต้นอยู่เลยไม่รู้เขาจะเทสอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แค่ทำใจนิ่ง
เออเขาคงไม่คาดหวังอะไรกับฉันหรอก <laughs> เพราะว่าไม่มีสักอัน
ๆไม่เลย นึกว่าชอบแบบนั้นแหละ
เออ
อืม
อาจจะถามอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม มัน ชอบแบบนั้น
ไม่สอบอย่างนั้นนะเคยทำแบบว่าออนไลน์ ในอินเทอร์เน็ตอะ
อืม
สอบยากชิบหายเลยเออเคยแบบลองตอนนั้นแฟงหาให้ว่าเออลองทำที่เธอลองทำอะไรเงี้ยอืมตอนนั้นได้ตอบมั่วซั่วไปก็ได้
จริงเหรอ อ๋อ อืม
R สวาย <laughs> ความรู้ระดับ
ฮะ
R สวาย
อืมเฮ้ยมีแอนกันอยากฟังกันอยากฟังจัง
ฮะ ยามอยู่เว็บไซต์ไหนแล้วแฟงให้อ่ะให้ทำอ่ะมันมี
อืม
เป็น20ข้อไหมเปล่าอ่ะ
อ๋อถ้าที่ระดับความรู้อะตอนอืม
ประมาณ 20 ข้อ เออใช่ก็คือไวยากรณ์กันแล้วมันนั่นไหม
โอ้ยหนุ่ยไม่ได้กันนั้นหนุ่ยเร่งเร่งได้แต่ว่าแบบ
อืม อืม
ได้ทุกรักไม่ได้มั้ง
ไม่รู้ก็มั่วเอามั่วเอาเพราะมันมี choice ให้เลือก
อ๋อ
<laughs> มี choice ให้เลือกแล้วก็มีแบบว่าเติมก็มีแบบว่าให้ฟัง
เออ อืม
ฟังเกี่ยวว่า ตัวเลขอะไรเงี้ยตัวเลข
อืม
เออเหมือนกับว่าเออโรงแรมเออโทรหาแล้วก็จะถามหาอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
อืม
เออ แล้วก็ให้ฟังว่าอันเนี้ยมันมีเลขอะไรบ้างอะไรเงี้ยอืมเออสำหรับเราก็ยาก
เออ หนูก็น่าจะยาก <laughs> หรือเปล่า
เออ ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เรื่องวันที่ 23 <laughs> ตอนแรกอ่ะเขาจะนัดวันที่เท่าไหร่21แล้วแบบว่าแฟนก็ไม่ว่างแล้วป้าซอนยาก็ไม่ว่างแล้วก็เลื่อนนัดไม่ได้แล้วเขาแฟนก็
เดี๋ยวก็รู้ว่าวันที่3
บอกว่าเออพี่ก็บอกว่าไม่ต้องนั่นหรอกพี่ไปเอง
อืม
มันนั่งรถเมล์จากนี่ไปไม่ไกลเท่าไหร่บาซิงเฮาเซน อยู่ไม่ไกลจากเนี่ยอืมอืมนั่งรถน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงน่าก็นั่งรถเมล์อะนะ
อ๋อ อืม ใช่เออแต่ว่าออแพร์มีวันหยุด1 เดือนใน1 ปีเราทำงานแค่11 เดือน
จริงเหรอหยุดเดือนนึงเลยเหรอ
อืม อืม ว a เคชั่นก็คือหนึ่งเดือน
อ๋อ
ในใบวีซ่าก็จะเขียนไว้เลยว่าแบบออแพร์จะหมดสัญญาจะหยุดการทำงานก่อนหมดสัญญาหนึ่งเดือน
อ๋อนี่ของเจก็หมดเดือนหก
มันเดือนหน้าหนุ่ยทำงานแค่เดือนหน้าเดือนนุกหนุ่ยก็ว่าง
อ๋อจริงเหรอ
นั้น
โอ้เดือนหกก็ว่าง
ผัวผัวหนุ่ยยังไม่ได้ใช้วันหยุดสักวันหนึ่งเลย
อ๋อ
แกแบบทำงานไปเรื่อยๆหยุดเคแบบ แต่ก็บอกนะ
อ๋อ
ว่าเสาร์อาทิตย์นั่นแหละหยุดแค่นั้นแหละ
อืมอืมอืม
อืมยังไม่ได้นั่น
อืม
อะไรเป็นนักใหม่
ก็คือ ถ้าใครคิดที่จะอยากมาอยู่เมืองนอกก็ออแพร์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่
<laughs> ก็เข้าไปหาข้อมูลกันได้ที่เว็บไซต์ aupair. อะไร
ออแพร์เวิล
เออ aupairworld.com หรือเปล่า
หรือว่าแบบ ถ้าแบบอยากอ่านรีวิวก็แบบมีกลุ่ม Facebook ชื่อไทยออแพร์ in ยุโรป
อ๋อไทย au pair in Europe Facebook Group อืม
ใช่อยู่ ใน Facebook ก็แบบถ้าสงสัยอะไรก็แบบถามได้หมดเลยเพราะว่าอันนั้นจะเป็นในยุโรปเลย
อืมอืม ใช่ใช่
คนไทยในยุโรปหมดเลย
อืม อะไรนะออแพร์ไทย
แพรไทย in
ยุโรป
ยุโรป
ออแพร์ไทย in Europe Facebook Group ไปหากันได้นะคะ
ใน Facebook ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> โอเค วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยสำหรับคนที่เออไม่รู้เยอะหรือเปล่าไม่รู้
จริงๆเหรอคะ
<laughs> แต่ก็มาเปิดแบบว่าอาชีพนี้เพราะว่าตอนนั้นดิฉันถ้าอายุ23เท่าน้องเจนี่คือยังไม่ได้คิดอะไรมาก23นี่ดิฉันเพิ่งเรียนจบมหาลัยแล้วก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือสอบ <laughs> รับราชการเออ
อืม อื มอืม อืม
<laughs> ประมาณนั้นไม่เคยคิดที่จะแบบว่าโอ้ยออกไปดูโลกกว้างไปอยู่ต่างประเทศไม่มีในหัวเลย
อืม ใช่ หนูอยากมาดูเพราะว่ามีผู้ชายเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
อ๋อนี่คือตามมาตามหารักแท้ในยุโรป
<laughs> เดี๋ยวร้องไห้ค่ะ
พูดจาพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวมะม่วง
เปรี้ยวมะม่วงกับน้ำตาไหล
น้ำตาไหล ใช่
จริงเจ็บเจ็บใจค่ะทุกคนไปกันดีกว่า
เออ เออโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องเจนะคะที่มาพูดคุยกับเรา
บ๊ายบายค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไงหัวมาตอนจบพอดีเลย ปิดกล้องให้ด้วย